เดี๋ยวรอเทพมีหน้ารอแป๊บหนึ่งนะสลามอะลัยกุมนะรอแป๊บหนึ่งนะครับรอแป๊บเดี๋ยวมันจะมี
มาเลยค่ะ
mission mission แล้วจะได้คูณสาม
ลูก ลูกแม่แพ้บ่ได้
อุ้ย มาจากไหนอะสองหมื่นห้า
ว้ายบอสมาแล้ว
เร็วมาก สองหมื่นหก
เอ็ม วี พี หนูเอ็ม
เร็ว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 เอ็ม
วีพีหนู
วี พี ผม เร็วเร็ว bonus mission หกสิบวิ
อุ้ยทุกคนคูณสามคูณสามเร็วเลยเร็วเลยคูณสามแล้ว
ยัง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  ยัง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  mission ยังไม่มา
ของหนูคูณสามแล้วตอนนี้ของหนูคูณสามแล้วค่ะทุกคนส่งได้เลยค่ะ
เอาเลยเลยเลยอย่าไปฟังอย่าไปฟังอย่าไปส่งอย่าไปส่ง
น่าเร็วๆเข้ามา
รอก่อนรอก่อนรอฝั่งผมก่อน รอฝั่งผมก่อนรอแป๊บหนึ่งมาเร็วเร็ว giving point target ร้อยสี่สิบ เร็วเร็วทุกคนขอหน่อยเร็วขอหน่อยเร็วเร็วเร็วกดกดกดฝั่งผมกดก่อนเร็ว
ว้า ยสามหมื่น
กดก่อนกดให้ reach target ไว้ก่อนเร็วเร็วอะไรก็ได้เอา reach target แล้วขอบคุณนะครับโอ้ยมีมีนะขอบคุณครับ reach target
ของหนูคูณสามแล้วคูณสามมาแล้วคูณสามแล้วว้ายบอส
คุณสามเร็วคุณสาม เยอะคุณอะไรมาก็ไม่รู้ยังไม่ได้คุยยังไม่รู้
ว้าย บอสแล้วตะกี้ว้าย
อุ้ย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 
บอสสามแสน
อุ้ยนั่นก็เยอะนั่นน่ะสามแสนกว่า
ว้าย
อุ้ยทำไมไม่มาสู้กับจารี่อย่างนี้ตอนจารี่อ่ะโอ้ยอยากสู้แบบนี้ ขอบคุณครับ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  ทุกคนทุกคนเลยโล
โอ้โหบอส บอสห้าแสน
ทุกคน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 เร็ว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 ทุกคนทุกคนใครมีนวมส่งมาก่อนได้ไหมขอยืมใช้นวมก่อนแล้วทุกคนทุกคนใครมีนวมก่อนใครมีนวมเร็วๆใครมีนวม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 ส่งมา
ว้าย ว้ายขอบคุณนะ พี่ พี่ซันดีพี่ซันเดย์ ซันเดย์ขอบคุณค่ะ
ส่งมาส่งมาให้มีหน่อยแล้วขอบคุณครับขอบคุณครับเอ็ม
ว้ายว้ายว้ายทุกคนค่ะที่ ว่าจะโอ้โหบอสห้าแสนน่ะ
วี พี สุดแสนจะน่ารักที่สุดในโลกเลยขอบคุณนะครับ
ทุกคนสู้สู้
พี่ทำไมมันนิ่งไปห้าแสนห้าหมื่นสามแสนหกหมื่นเก้าพันรอแป๊บหนึ่งรอแป๊บหนึ่งเหลืออีกหนึ่งนาทีห้าสิบแปดวิ
พี่ซันเดย์พี่ซันเดย์ขอบคุณแม่ชี้ช่วยหน่อยแม่
ใจเย็นๆ ใจเย็นๆใจเย็นๆนะครับใจเย็นๆตอนนี้ตอนนี้
แม่
เอ็ม วี พี ของผมคือมิบีน่านะครับแล้วก็กุ๊กกิ๊กนะครับแล้วก็คุณออนอนนท์นะครับคุณอัญชลีคุณอัญชลีถอยหน่อยเร็วสู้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 
อุ้ยพี่รักขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ โอ้ ทำไม ยูทของบอส น่ากลัว
เอ้ยน่ากลัวที่ไหนอันเนี้ยสามแสนเจ็ดก็จะหยอกอยู่เหรอ
โอ้โหแล้วของบอสห้าแสนหนูจะตามยังไงอีกสองแสนน่ะโอ้ทุกคนเร็วๆ
ทานเดี๋ยว เดี๋ยวหนึ่งนาทีสุดท้ายเชื่อสิมีคนทุ่ม
ทุกคนอีกหนึ่งนาทีครึ่ง อีกหนึ่งนาทีครึ่งอีกหนึ่งนาทีครึ่งเร็วๆเร็วๆทุกคนสู้หน่อย
รอ เออรอก็ต้องรอนาทีสุดท้าย
ครั้งแรกจารึกไว้ตอนนี้คนดูหนึ่งหมื่นแปดร้อยคนนะคะคนคนดูหนึ่งหมื่นแปดร้อยคน
เร็วเร็วอันนี้คนดูห้าพันเองเร็วๆทุกคนเหลือหนึ่งนาทีสิบวินะ
เร็วๆทุกคน หมื่นกว่า
อย่าให้ทางนั้นตามมานะอย่าให้ทางนั้นตามมานะ
ทุกคนเร็วๆทุกคน
อยากเห็นเรือยอชต์อยากเห็นเรือยอชต์อยากพา อยากพามีบีน่าไปเที่ยวภูเก็ต
โอ้โห
เห็นเรือยอชต์อยากเห็นเรือยอชต์อยากพาบีน่ามีบีน่าไปล่องเรือยอชต์ตอนเก็บตัวมิสแกรนด์อินเตอร์ที่ภูเก็ต
โอ้โห
เฮ้ยอินแกรนด์อินเตอร์ที่ภูเก็ตเหรอวะไม่ใช่ดีกว่าแกรนด์อินเตอร์ยังไม่รู้ที่ไหนแต่อยากพาไปล่องเออจะมีจัด fan meet ที่ภูเก็ตอยากจะชวนมีบีน่าไปจังเลยเหลืออีกสี่สิบ
อ๋อ
เหลืออีกสี่สิบวิ
งงนะ
เหลืออีกสี่สิบวิเทพ
เอาทุกคนสี่สิบเร็ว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 อีกนิด
เทพโอ้ยเราต้องมี fan meet ที่ภูเก็ตต้องชวนมีไปล่องเรือยอชต์
เร็วเร็ว สู้ได้อีกสองแสนให้โซแบมหน่อย
ก่อนนั่งเรือยอชต์เราต้องนั่งเครื่องบินก่อนเหลือยี่สิบหก
อ่า
หกวิ
นั่งเครื่องบินก่อนของแบมนั่งเรือยอชต์ไปพัทยาก็ได้ทุกคนคือเนี่ยว้ายพัทยาพัทยา
นั่งเครื่องบินก่อน
ไปไหมพัทยาเรือยอชต์มาเลย
ทำไมแต้มไม่ค่อยขึ้นเลยอ่ะโอ้ยมันเป็นอะไรอ่ะเราก็โอ้ยตอนไหนกันแน่เนี่ยชีวิต
เลยนะ ว้าย ว้าย
ชีวิตทำไมมันไม่ขยับเลย
พี่เล็กอีกนิดเดียว ว้ายสองแสนแล้ว
เย้ ขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับขอบคุณแล้วเร็วเร็วรีบหมดไปเร็วเร็วทำไมมันไม่มา
จบโอ้โห โอ้โห
รถไฟเหาะ ตีลังกา
โอ้ โห
โอ้ยโหดอ่ะโอ้ยขอบคุณนะครับพี่น่าครับเป็นซูเปอร์
โอ้บอสโหดมากอ่ะ
เอ็ม วี พี ได้นวมไปด้วยแล้วก็คุณกุ๊กกิ๊กได้นวมไปด้วยนะครับคุณเนิร์ดคุณออนอะมนออนอออนอะมนนะฮะคุณอัญชลีคุณเชอรี่คุณนกคุณ ช็อปนิวนะฮะคุณน้ำพึ่งคุณแคนดี้ขอบคุณนะคร
โอ้บัอสโหดไป
บ เล่นแมตช์เดียวเถอะถ้าเล่นอีกแมตช์หนึ่งเดี๋ยวกลัวกลัวแพ้ <laughs> กลัวแพ้ แรงอะทางนู้นแรงอ่ะ
เอาโบอสมันต้องมีรอบล้างตานะคะ มันต้องมีรอบล้างตา ของหนูต้องขอบคุณพี่เล็กนะคะ ขอบคุณพี่ซันแบร์นะคะ ขอบคุณแม่พิชชี่ ขอบคุณพี่รูบี้ ขอบคุณพี่รักนะคะ ขอบคุณพี่ดิวนะคะเอาพี่มหาเฮงนะคะ แม่ปานะคะ พี่ไวนะคะ คุณโอขอบคุณนะคะ
เออ
ทุกคนอ่ะอีกสักรอบไหมคะบอสอีกสักรอบไหมหนูว่ารอบนี้หนูก็ไม่แผ่วเหมือนกันล่ะ รอบตะกี้หนูก็แพ้มาแล้ว เพราะว่ามีมีบีน่าคือโหดมาก ตอนนี้ใครพร้อมส่งเรือยอชต์ไปนั่ง
ตายแล้วมีมีเข็มทิศอยู่ไหมสงสารมีบีน่าโอ้ย
จะไปเที่ยวชลบุรีกับหนูบ้าง
อ่าส่งมาส่งมาส่งมา ส่งมาจะ
ใช่ทุกคนทุกคนช่วยกันได้ไหมอะตอนนี้พี่เล็กหลังหักแล้วว่า งงมากงงมากทุกคนเอามาเร็ว Inter fan Inter fan please kick sticker for me Inter fan
อินโดนีเซียฟิลิปปินส์
Inter fan
อินโดนีเซียฟิลิปปินส์มาเลเซีย
help me please
yes ยู เอส เอ ทับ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 
เวียดนามฟิลิปปินส์มาเลเซีย
สองศูนย์แล้วจะได้จบโอ้ย โอ้ยกลัวมากกลัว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 เร็วๆทุกคนหกพันแล้วไอ้หกพันกับ พันแปดเข้าใจเร็วๆชับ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 ไปก่อนใจเย็นๆของเขาแปดพันแล้วตายแล้วอะไรเขาก็เต้นเต็มไปหมดเลย
ส่งเดี๋ยวรอ
คนช่วยหน่อยครับตัวเล็กตัวน้อยขึ้นมาก่อนเร็วตัวเล็กตัวน้อยช่วยมาก่อนเร็วคุณแคนดี้คุณกนกพรคุณกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กเร็วๆอะไรก็ส่งส่งมาก่อนเร็วของเขาเก้าพันแล้วเร็วๆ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 เร็วเร็วเร็วเพิ่มนิดนึงเร็วมังกรมังกรพ่นไฟเบาๆเกาะติดเข้าไปก่อนเร็วเกาะติดเข้าไปก่อนเกาะติดเข้าไปก่อนเกาะติดเข้าไปก่อนเร็วทุกคนทุกคนทุกคนเกาะติดเข้าไปก่อนเกาะไปก่อนเกาะไปก่อนเกาะไปก่อนทุกคนของเขาหมื่นหนึ่งแล้วทุกคนทุกคนเห็นไหมบอกแล้วว่าผมไกลมากโอ้ยเทพ โอ้ยทำให้เทพเดือดร้อนรู้สึกผิดจังเลยเทพช่วยด้วย ช่วยด้วยเทพผมผิดไม่ได้ โอ้ยเก่งใจเทพมา
ว้ายมาแล้วนะบอสขึ้นมาสอง
เทพมาแล้วเทพมาแล้วเทพมาแล้ว เทพเก่งมากเทพมาถูกเวลาแล้วเทพรู้จังหวะในการมาด้วย รู้จังหวะในการมาด้วยว่าต้องสาดเท่าไหร่ต้องใส่ตรงไหนเก่งที่สุดเลยอย่างนี้พี่นะ
คูณสามมาแล้วคูณสามมาแล้ว
เก่งที่สุดเก่ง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 ที่สุดเลยช้างมาแล้ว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 ทุกคน
โอ้ยยังเหรอยังเหรอยังเหรอ รู้กันรู้บ้างไหม
เก่งมากเก่งที่สุดเลยนวมมานวมมาดอกดอกกุหลาบอย่าพึ่งดอกกุหลาบอย่าพึ่งเด็ดขาดนวมมานวมมาเร็วนวมมาชกไปชก
ไปบอสไปจะสองแสนอู้สองแสน
นวมมาเร็วดอกกุหลาบอย่าพึ่งนวมมาอยู่ตลาดน้ำมาเร็ว
แล้วส่งมาค่ะจะให้
เร็ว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 นวมนวมนวมนะที่ให้ผมมีชีวิตอยู่ต่อนะ ขอบคุณนะครับ โอ้ยทุกคนตามติดมาแล้วเร็วทุกคนคูณสามเร็วตอนนี้คูณสามทุกคนคูณสามหนีก่อนแล้วทุกคนตอนนี้คูณสามทุกคนตอนนี้คูณสามเร็วคุณครูเร็วคูณสามคูณสามทุกคนช่วยกันหน่อยเร็วทุกคนช่วยกันหน่อยเขาแซงผมไปแล้วเร็วเร็ว มังกรพ่นไฟอุ้ยทำไมเขาได้เยอะทุกคน ทุกคนเร็วเหลือหนึ่งนาทีสี่สิบวิแล้ว ทุกคน ทุกคนมันมาจากไหน ทุกคนเร็วทุกคน ขอให้ผมมีชีวิตอยู่รอดผมจะได้ขายงานผมจะเร็วเร็วทุกคน ทุกคนทุกคนทุกคนช่วยด้วยทุกคนต้องเข้าไปหกแสนแล้วเร็วทุกคน
ช่วยกันไหมทุกคน
ผมจะทันไหมผมจะทันไหมเร็ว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 มันต้องทันเหลือหนึ่งนาทียังทัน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 ขอให้มีชีวิตอยู่รอดปลอดภัยเร็ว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 ขอให้มีชีวิตอยู่รอดปลอดภัยทุกคนเอาพ่นไฟมาสองอันก่อนเร็ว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 ฮู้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  เร็ว
ทุกคนทุกคน
นวมมาเร็วทุกคนนวมมา
เฮ้ยว้ายได้เร็วแล้ว
นวมมาฉันได้เต็มฉันได้เต็มฉันได้เต็มเร็ว
บอสหนูจะไปภูเก็ตก่อนบอสแล้วนะคะ
เร็วอุ้ยไม่มีนวม
หนูจะไปภูเก็ตก่อนแล้วนะคะตอนนี้
กุหลาบอย่าพึ่ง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 แพ้ไปแสนหกเองกุหลาบอย่าพึ่งกุหลาบอย่าพึ่งกุหลาบอย่าพึ่ง
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะทุกคนขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะ
เร็วๆฟังก่อนฟังก่อนกุหลาบอย่าพึ่ง กุหลาบอย่าพึ่งกุหลาบอย่าพึ่ง
ว้า ว พี่เล็กสุดมาก
ทันทัน ทัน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 เหลือสามสิบวิกุหลาบอย่าพึ่งกุหลาบอย่าพึ่งเย้
ได้ อย่านะคะอย่านะคะพี่มีพี่ช่วยหนูด้วยมีพี่เล็ก
ทัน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  ทัน เร็วๆขอให้มีชีวิตรอดจะได้ขายงานให้โอ้ยเร็วทเวลก็ชเวลเร็วเร็วเร็วทุกคนชิดมากแล้วขอนิดเดียวขอนิดเดียวขอนิดเดียว
มี บอสพี่เล็กก็ไปส่งให้บอสบ่อยมากบอสขายงานให้หนูด้วย
ขอนิดเดียวเหลือสิบสี่วิ เหลือสิบสี่วิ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 ห่างกันห้าหมื่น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 
บอสมาแล้วทุกคนบอสทุกคนเราเรา
ห่างกันห้าหมื่นทำยังไงเร็ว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 ห่างกันห้าหมื่น
ส่งมาเลยส่งมาเลยอะไรก็ได้ส่งมาเลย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  ว้าว บอสน้อง นี่ชนะบอสไปห้าหมื่นเองอะ บอส
โอ้ย ขอบคุณครับอุ้ยไม่งั้นก็จะได้ เอ็ม วี พี อีกอันหนึ่งอ่ะมีมีนะขอบคุณนะครับมีเข็มทิศครับ
อุ้ยเอ็ม
คุณสวัสดี
วี พีก็อุ้ยขอบคุณค่ะ
คุณฟรีมนะฮะ
ขอบคุณพี่เล็กค่ะ
คุณคุณอมอมยิ้มชอบขอบคุณมากครับ
ขอบคุณพี่ซัน นะ พี่รูบี้นะคะพี่เล็กขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะพี่ดิวขอบคุณ
คุณเนิร์สคุณเบบี้ คุณนารินนะครับคุณแสงดาว
พี่ซันนะคะ
คุณโบวะบาไวอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยฮะขอบคุณมากมากขอบคุณนะครับคุณ
พี่คารม คารมคารม
คุณโบไว
ขอบคุณนะคะพี่เล็กสุดมาก
โอ้ย
บอสบอสโหดจังอ่ะ
เอ้าเทพนานๆจะลงมาสักทีหนึ่งตอนเทพไม่ลงมาตั้งประมาณอาทิตย์หนึ่งแล้วนะ
บอสขาแบมจะบอกว่าพี่เล็กที่เป็น เอ็ม วี พี แบมอะไปส่งให้บอสชนะมาหลายรอบมากคือ คือไปส่งให้บอสชนะหลายรอบเลยบอสบอสขายงานให้แบมด้วยก็ได้นะคะ
ขอบขอบคุณขอบคุณครับพี่เล็กครับพี่เล็กพี่เล็กเปลี่ยนใจไหมมาส่งให้ผมมั้งเอาไหม
อ้าว
เอ
อ้าวบอส
อเสมอเท่ากัน
อ้าว
พอแล้วนะ
อ้าว
จะต้องสองหนึ่งไหม
อุ้ยบอสโหดอ่ะหนู
ไม่ถ้าสองหนึ่งพี่สงสาร
คือตอน
เอ็ม วี พี พี่อะสิพี่เป็นคนขี้เกรงใจคนนะ
หนูก็เหมือนกันหนูก็เกรงใจพี่เล็กเอาไงดี
เออ เออ
แต่ว่า
บอกพี่เล็กเข้ามาฝั่งนี้เดี๋ยวนี้
ตอนนี้บอสคือขอมานะคะทุกคนบอสขอมานะคะ
จบนะฮะจบนะฮะ จบนะฮะ จบนะฮะแล้ววันนี้ไม่เล่นกับใครแล้วนะ จบนะฮะ จบนะฮะ
พี่เล็ก
จบนะฮะเร็วๆครับหัวลื่นแล้ววันนี้ทุกคนพี่เล็กพี่เล็กขออะไรอย่างได้ไหมพี่เล็กเข้ามาหน่อยพี่เล็กครับพี่เล็กดูสองจอใช่ไหมพี่เล็ก พี่เล็กสัญญาว่าจะเขียนบทนะเอ่อซีรีส์เรื่องใหม่เนี่ยให้โซแบมแบบเด่นๆเลยถ้าเกิดพี่เล็กข้ามมาทำให้ผมชนะเนี่ยรับรองได้ว่าบทมีทุกตอนเลยแจ่มเลยโซน่าเนี่ยแจ่มเลยแจ่มเลยการันตีได้ไหนดูที่พี่เล็กมาไหม
พี่เล็ก โอ้โห อื ม
พี่เล็กไม่มาคนที่มาคนแรกคือคุณภาวดีเช็คชื่อเลยคุณภาวดีมาพี่เล็กไม่มา
เชื่อยังว่าหนูได้มิดอะไร
เล็กยังไม่มาพี่เล็ก พี่เล็กถ้า
มิดแกนมาแล
พี่เล็กถ้ารัก้โซแบมพี่เล็กต้องข้ามมาส่งให้ผมเพราะว่าส่งให้โซแบมตอนนี้ก็ชนะในเกมแต่ถ้าส่งให้ผมชนะทั้งชีวิต
ว
เอ
โอ้โห
อพี่เล็ก พี่เล็กคิดดูนะอยากให้โซแบมชนะแค่ในเกมนี้และจบหรืออยากให้โซแบมโด่งดังและชนะตลอดชีวิตต้องส่งให้ผม
โอ้โห
ทุกคนทับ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 พูดอย่างนี้แล้ว
มหาอำนาจทุกคน
ดูเนี้ยยังไม่มีพี่เล็กยังไม่มา
ยายช่องค่ะยายห้องไปส่งให้บอสเดี๋ยวนี้
พี่เล็ก มา พี่เล็กยังไม่พี่เล็กยังอ้าวทำไม win เป็นเท่ากับศูนย์วะไม่ก็อ๋อหายไปอีกแล้วอะ ไม่งั้น win เมื่อวานนี้ได้
อ๋อ
win ตั้งห้าแล้วแล้วมันก็หายไปไง
อ๋อวินคือมันต้องต้องวินชนะพร้อมกันพร้อมกันใช่ไหมคะ
สะสมไปเรื่อยๆสะสมไปเรื่อยๆนะฮะพี่เล็กพี่เล็กครับผมไม่รอความหวังจากใครเลยผมสงสารมีบีน่าผมมีบีน่าให้อีกแล้วอ่ะน่ารักที่สุดเลยอ่ะ
แรงมาก งั้นบีบี
โอ้โหได้อย่างนี้ต้องเขียนบทใหม่พี่กับชเบลแล้วล่ะเออมีบีน่า
บีมีน่ามาเอ็นดูโซแบมสักรอบนึงได้ไหมคะนี้
เร็วๆเร็ววันนี้ประชุมแบบหนักมากเลยเห็นไหมเร็วพี่เล็กพี่เล็กเข้ามาฝั่งนี้ก่อน
นี่บีน่าค่ะมาเอ็นดูหนูหน่อยได้ไหม
พี่เล็กพี่เล็กมาแล้วพี่เล็กมาแค่ปลาวานตัวเล็กๆเองอะพี่เล็กอย่างนี้บทมันไม่ออกเขียนไม่ได้เลยเขียนติดเขียนติดอ่ะ อย่างมากก็เป็นแค่คนเสิร์ฟน้ำแล้วก็หายไป โอ้ยมาแล้วพี่บีน่ามาแล้วให้ดูโอ้ยเร็ว
โอ้โห ไม่คือสายแข่งอยู่แล้วอะยู
ชาตินี้ ชาตินี้ขอให้ได้
ยูของบอสคือสายแข่งอยู่แล้วอะ
ให้ถึง ห้าแสนเร็วๆบ้างเร็วมาแล้วเร็วเร็วเร็วมีบีน่าเก่งมากดูจังหวะเป๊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 ะ
ของหนูคูณสามแล้วนะ
ดูจังหวะเป๊ะเป๊ะจังหวะไหนได้จังหวะไหนได้พี่เล็กครับ
ตอนนี้ของหนูคูณสามแล้ว ทุกคนคูณสามแล้วส่งให้หน่อย
ผมยิ้มชอบขอบคุณครับนี่ขอบคุณครับมีบีน่าโอกาสเดียวของพี่เล็กนะครับที่จะแสดงสปิริตช่วยลูกนะฮะลูกจะดังต้องมาฝั่งนี้ขอบคุณนะคะมีบีน่าโอ้อย่างนี้กดชเบลไงก็เลิศเลอ perfect บอกเลยบอกเลย บอกเลยว่างานนี้ต้องใส่ เออสงกรานต์นี้กดชเบลวิ่งหลายงานเลยเดี๋ยวใส่ให้หมดใส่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 เลย
โอ้โห เนี่ยทุกคนตอนนี้ทุกคนก็จะช่วยกันหน่อย
ใส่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 เลยขอบคุณนะครับมีแกมทิศขอบคุณนะครับรถไฟขอบคุณนะครับมีแกมทิศขอบคุณครับขอบคุณนะครับขอบคุณพี่เล็กเร็วพี่เล็กมาแล้วพี่เล็กมาแล้ว
คูณสามอ่ะ
เล็กเร็วๆทำไมมาน้อยอ่ะมานิดเดียวไม่น่ารักอ่ะ พี่เล็กมันต้องเต็มอิ่มนิดนึงพี่เล็กครับพี่เล็กเพื่ออนาคตอันยั่งยืนนะคุณพิชชี่ก็มาเพื่ออนาคตอันยั่งยืนของโซแบ
รู้ คือป ไปหมดเลย
พี่เล็กมาแล้วพี่เล็กสิงโตมาแล้วพี่เล็กมาแล้วพี่เล็ก พี่เล็ก
บอสพี่โกงมากเลยอ่ะ
พี่เล็กพี่เล็กมาแล้ว อย่างเงี้ยรับรองได้ว่าโซน่าไม่ดังนี่ให้นะให้ตบเลยพี่เล็กจัดเต็มเลยเดี๋ยวพี่เล็กมีนวมพี่เล็ก
โอ
พี่เล็กพี่เล็กตั้งนวมมา
้ย
พี่เล็กมีนวมเร็ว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 
ช่วยด้วย
เร็ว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 พี่เล็ก ขอบคุณครับพี่มีเข็มทิศนะครับอมยิ้มชอบขอบคุณมากครับอันดับหนึ่งนะจะต้องได้เป็น
ไม่เหลือใครแล้ว
เอ็ม วี พี ตอนนี้นะความใฝ่ฝันผมนะมีบีน่าต้องเป็น เอ็ม วี พี นะน้องเล็กต้องได้นวมนะพีดีพิชชี่ก็ต้องได้นวมเข็มทิศก็ต้องได้นวมเฮ้ยพี่เล็กอ่ะน้องเล็กอ่ะน้องเล็กอ่ะน้อยไปไหม น้อยไปไหมมันดูยังแบบไม่ไม่ไม่ชื่นใจอ่ะเหลือสี่สิบสี่วิให้น้องเล็กตัดสินใจว่าจะให้อะไรเป็นชิ้นสุดท้าย
โอ้
ตัดสินใจจะให้อะไรเป็นชิ้นสุดท้ายอ่ะให้ใหญ่แล้วก็ให้กับไปใหญ่เปิดกล้องแล้วนะ
โห นี่
ได้คิวเปิดกล้องหรือยัง
อ่าเดี๋ยวมีวันที่สิบค่ะบอส
อ่าเห็นไหม
วันที่สิบจะไปเข้าไปคุยค่ะ
อ่าแล้วถ้าเกิดใครเป็น เอ็ม วี พี ผมนะวันไหนผมจะพาไปดูกองเอาไหมกองถ่ายเออ เร็ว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 เหลืออีกสิบเจ็ดวิ
อ่ามิสแกน
เล็กพี่เล็กเร็วพี่เล็กพี่เล็กอยู่ไหนพี่เล็กอยู่ไหน
มิสแกนก่อน
พี่เล็กอยู่ไหนพี่เล็กน้องเล็กน้องเล็กอันสุดท้ายโชว์มาสปิริตโชว์มาโชว์มาโชว์มาก่อนที่จะ
ทุกคนช่วยหน่อยช่วยหน่อยเร็ว
โชว์มาโชว์มาอย่าเอาอย่าเอามีหน้ามาโชว์มีหน้าพี่เล็กเนี่ย
เร็ว
เล็กไม่ให้ดัน
โอ้แล้วได้หกแสนนะ
เออได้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 จากเออ ได้จากมีบีน่าแทนอุ้ยขอบคุณมากนะครับ
อ่า confirm แล้วรอบนี้บอสแบบชนะแบบขาดลอยเลยนะคะโซน่าไงก็ดังเพราะบอสพูดแล้วบอสพูดแล้วไลฟ์นี้เป็นพยาน
เป็นไงบ้างพีเค
โอ้ต้องขอบคุณมากๆมีบีน่าครับนะนี่สุดยอดต้องให้กดชเบลเขา แล้วก็
โอ้
น้องเล็กสอง
โหพี่เล็กส่งไปเกือบสองแสนนะบอส
ไม่ต้องห่วงครับตั้งใจ นะฮะ คุณพิชชี่คุณเข็มทิศคุณอมยิ้มคุณภาวดีคุณกุ๊กกิ๊กคุณเนิร์ดคุณเดือนคุณออยไม่ต้องห่วงครับ พี่เล็กเพราะว่าตั้งใจปั้นอยู่แล้วเลือกมาเป็น Star is Born อยู่แล้วไม่ต้องห่วงแล้วก็ฝากประชาสัมพันธ์ด้วยนะครับจะมีคอนเสิร์ตแล้วก็ fan meet สิบเอ็ด คนบวก Grand Voice ซึ่ง Grand Voice หนึ่งในนั้นก็คือ อาร์ มันก็จะจึงเป็น สิบเอ็ดบวกสี่ เป็น สิบห้า คอนเสิร์ตประมาณ ยี่สิบ เพลง สองชั่วโมงครึ่งนะครับห้ามพลาดวันที่ ยี่สิบหก นี้ที่ เอ็ม จี ไอ Hall ถ้าใครดูคอนเสิร์ตก็
ใช่ค่ะ
หนึ่งพันห้าร้อย บาท นะฮะแต่ถ้าใครจะ Meet and Greet เริ่มตั้งแต่บ่ายโมงก็คือ private meeting ถ่ายรูปส่วนตัวถ่ายคลิปส่วนตัวอวยพรส่วนตัว High Touch ได้ แลกของขวัญกันได้นะครับบัตร สามพันห้าร้อย บาทตั้งแต่บ่ายโมงจบประมาณสักห้าโมง แล้วคอนเสิร์ตเริ่มสองทุ่ม นะฮะเลิกไม่เกินห้าทุ่ม นะฮะใครมาไม่ได้กลุ่มปิดสามร้อยเก้าสิบเก้าบาทพรุ่งนี้ประมาณห้าโมงเย็นหรือสี่โมงอ่ะจะเปิดขายด้วยกัน ไปติดตามได้อีกแพลตฟอร์มหนึ่งนะพูดไม่ได้ว่าแพลตฟอร์มไหนนะครับฝากให้กำลังใจน้องด้วยขอบคุณมีบีน่าอีกครั้งหนึ่งนะครับมีโอกาสได้เจอกันนะคิดถึงคิดถึงทุกคนมีเข็มทิศมีบีน่ามี
ขอบคุณนะ
ทุกมีเลยนะครับโอเคไปแล้วนะหนู
โอเคค่ะขอบคุณค่ะบอสขอบคุณนะคะ
ขอบคุณพี่เล็กด้วยนะครับพี่เล็กด้วยขอบคุณครับขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะเจอกันพรุ่งนี้ค่ะบอสเจอกันพรุ่งนี้ตอนเย็นค่ะ
ขอบคุณนะครับขอบคุณมีน่าด้วยขอบคุณครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับ
โอ้รวยเลยอะบอสอะสามรอบอะได้ไปประมาณล้านห้า
จริงเหรอ พี่เล็กเออพี่เล็กคือแท้งอ่ะจริง
ล้านห้า พี่เล็กรักพี่เล็กนะพี่เล็กเก่งมากเลยอะ พี่เล็กที่สุดเลยพี่เล็กหลังหักหรือยังอะ หมอนวดใกล้ฉัน หมอนวดใกล้ฉัน ว้า ว้าฝันที่ไม่กล้าฝัน แล้วคือบอสขายเก่งเกินอ่ะมิสแกนของจริง มิสแกนมิสแกน มิสแกน in your area <laughs> ทุกคนเลี้ยงข้าวหน่อย พี่เล็กโหดมาก มีบีน่าก็โหดมาก แรงอ่ะ พี่เล็กทำงานอะไรคะ พี่เล็กทำงานอะไรคะ